สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ดูน้องแพรวนะคะกำลังพ่นสีนะคะ แล้วก็ลงมามองนะคะ ลงมามองว่าตรงไหนเนาะ ตรงส่วนไหนเนาะจะต้องพ่นเพิ่มนะคะ โอ้ย แดดมาก FC นะคะ จนมองไม่เห็น นี่นะคะ น้องก็ดู ทั้งเก่งทั้งสวยนะคะ ลงสีอีกแล้วนะคะ โอ้สวยมากค่ะ FC นะคะ ลมด้วยค่ะวันนี้ คุณแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ FC ว่า พ่นสีเขาก็ทำแบบนี้เนาะ กรอกใส่นะคะ มันจะเป็นที่ให้กรอกอยู่ นี่นะคะ ส่วนเราก็นี่ค่ะ FC ปลูกคอสมอสกันนะคะ มีคุณเฟื่องนะคะ แล้วก็เสือแล้วก็พ่อแล้วก็แม่บุญถินนะคะ นี่เล็งไปที่องค์ปู่ต่อนะคะนี่ โอ้นะคะ สวยมาก FC นี่นะคะ ช่างก็ช่วยกันทำงานนะคะ มีอยู่3ท่านด้วยกัน นี่นะคะแม่ก็มาตามหาสิ่งสำคัญนะคะโดยที่แม่รับไว้
อัน นี่นะ ก็ ขอบคุณแม่ออฟนะครับ ช่วยรับพัสดุมาให้นะครับ
<laughs> กลัวมันหายก็เลยเอาไปไหนก็เอาไปด้วยรอให้เห็นเมฆค่อยให้
ครับผม ก็ งงอยู่สักพักหนึ่งเพราะว่า ถามหาหลายจุดนะเขาบอกว่าไม่มีนะ ว่าอยู่ไปต่อ
<laughs> แต่เขาโทรมาแล้วใช่ไหมแต่เขาโทรมาแล้วบอก
ฮะ ครับเขาโทรมาอยู่ตอนที่เพื่อนเอาฝากกับแม่นะผมไม่รู้ว่าฝากกับใคร
ฝากกับแม่นี่แล้วแม่นั่งอยู่ศาลาแกก็มาก็เอาให้บอกว่าให้เมฆนะแกบอกเมฆสตอรี่
ครับ
พอดีแม่ก็มาปลูกดอกไม้ก็เลย
มันก็ถือมาด้วย
ถือมาด้วยกลัวมันหายเนาะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวเมฆก็ต้องมาแถวนี้แหละ
โอ้ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเอาฝากกับ YouTube เราเนี่ยมันไม่หายไปไหนแน่นอนนะ
ค่ะมันไม่
ใช่
ก็อยู่นี่แหละ ก็ตามหาไปนะครับ อันนี้จะทำยังไงครับแม่
ก็ปลูกค่ะนี่กำลังปลูกกันอยู่แถวที่ 3
อันนี้ก็คือปลูก ไอ้ตัวที่สำเร็จแล้ว ไอ้ตัวเป็นเม็ดน่ะ
เป็นเม็ดป้าจะไปหว่านหลังนู่นละบ้านนกดาวเดี๋ยวเพิ่นจะให้เขาไถให้อยู่นี่เป็นเม็ดนี่เต็ม้เป็นซองเลยนะ
โอ จะเป็นสวนเพาะไว้ก่อน
นี่ป้าก็จะหว่านนะนี่พวกคอสมดดาวกระจงดาวกระจายนะคะนี่
ดาวกระจงเป็นยังไงครับแม่
แล้วดาวกระจงดาวกระจายคล้ายๆกัน <laughs> แต่เราก็พูดไปเนาะให้มันพัดจองกัน นี่ดาวกระจายจะมีอยู่สีส้มสีเหลืองสีชมพูก็คล้ายๆกันนี่แหละ เดี๋ยวป้าก็จะไปหว่านอีกทุ่งนาหนึ่ง
แม่ มารอบนี้มายาวเลยป่ะแม่
ก็ว่าจะอยู่นานอยู่จนกว่านี้แล้วไม่ถึงเดือนหรอกฮอดอาทิตย์อยู่บ่พี่น้องเอ้ย
กี่เดือนครับ <laughs> แล้วก็คิดฮอดลูกชายล่ะ
ขึ้นฮอดลูกชายนะและทายเทวดานะ
อืม
ดูเสือเอ้ยรองเท้ายังไม่ได้ใส่เอาไปอ่อยไฟล่ะ
พ่อเปาเนี่ยกรอกใบสมัครใหม่ยังแม่
น่าจะกอกผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผ่านยัง โอ้ยผ่าน
พ่อบอกว่าจะมารอเอาโบนัสจากลุงพล
แล้วมั้งเหมือนย่าเขียวหมดแล้วนะ
<laughs> นี่นะคะสองสาวก็ลุยนะคะเดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะเหนื่อยก็พักแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เรียกพ่อมาขุดอีกแถวที่3เสร็จแล้วก็ค่อยขุดไป
เกาดินมันไม่แข็งเนาะ
ดินอ่อนๆค่ะเลยง่ายดีนะคะพ่อก็เปลี่ยนแผนกก่อนนะคะตอนนี้ไปเอาน้ำมาอยู่เสือ โอ้โหท่านพ่อนะคะดึงน้ำมาแล้วนะคะ โอ้ยคอยละมากเกือบเจ้าหลายเนาะรองเท้านะ รองเท้าสีเตะตาแท้เด้ สีเขียวเหนียวซับสีเขียวใบตองกล้วยอ่อนแท้ คือส่งสาวเจ้ยแท้บัดนี้
โดดเด่นเห็นแต่ไกลว่ะ
ไอ้ชื่อไฮนะ
แต่พอเห็นสีผิวแล้วเลือกเอาเองนะ ไปในร้านก็มีสีนี้แล้วมันไม่มีสีอื่นให้เอา โอ้ยตัดกันคักเนาะ
สวยถูกใจโตไว
ลดเลยนะคะก็จะให้น้ำก่อนอันดับแรกเราปลูกแล้วก็ให้น้ำชุ่มชื่นนะคะตรงนี้เปียกๆเลย เดี๋ยวก็จะเป็นแถวต่อไปนะคะ
ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำเนาะ
ใช่อ้าวเดี๋ยวเราทำสวยเดี๋ยวองค์ปู่ให้รางวัลนะคะคุณเฟื่อง นี่อ้าว
จะให้รางวัลอีกแล้วบ่
เพิ่นก็ให้เรื่อยๆนี่แล้ว
โอ้สาธุ
เดี๋ยวเราก็ได้รับอีกแล้ววันที่18นี่ค่ะ
ค่ะสาธุสาธุ
เมื่อเช้า
ดอกไม้ ดอกไม้ก็สวยคนปลูกก็สวย
งานย่องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้โอ๊กไปลำบ่อยเนาะ
ก็บ่อยมากเลย
เพราะว่าใกล้จะบวงสรวงแล้วไง
22ก็มีอีกนะ
จ้า
โอ้ดู รองเท้าพ่อเปาสิ
<laughs>
สวยเด่นเห็นแต่ไกล
รองเท้าพ่อบ่
สวย
เดินมาน้อยรองเท้านะไม่เห็นเลย
ดอกไม้สวยแล้วคนปลูกสวยไหมเนี่ย
เอาเพิ่นไล่รถจากทางนู้นอยู่
สวย
รองเท้าพ่อเปานี่ถ้าไปอยู่กับต้นไม้นี่กลมกลืน
ซื้อมา <laughs>
<laughs> แต่ก็มีความสุขเนาะเราเนาะ
แต่ว่ามีอยู่
ได้มาทำสวนให้ป้านี่ได้ความสุขแล้วก็จะให้องค์ปู่สวยคู่กับดอกไม้สวยๆด้วย
สิ่งหนึ่ง ที่สีสันสวยงามเหมือนกับดอกไม้
อะไรครับ
สีปากพี่เฟื่องดูสิ
หืม
สีเดียวกันกับดอกไม้เลย
โอ้เพิ่นได้ลิปสติกมาจากต่างประเทศดูนะนั่น
โอ
โอ้
น่ะ
ขอบคุณ FC จากฝรั่งเศส
โอ้ได้ของนอกมันนะ
ป้า ได้นะดูก่อนดูก่อนนะคะ
นี
โอ้เข้ากับดอกไม้เลยดู
่ สีสวยกับดอกไม้เลย
ว้าสีสวยมาก
นี่ของแม่ดาก็มีนะ
อ้างหน่อยอ้างหน่อย
นี
ไหน่ไหนไหนแม่ดา
ของแม่ดาก็ของ
แม่ดาวสีหยังล่ะ
จาก คุณที่มาจากฝรั่งเศสขอกราบขอบพระคุณ
เจ้าได้สีหยัง
นะคะที่สวยมากค่ะสวยถูกใจ
นี่ครับปลูกดอกไม้นะครับปลูกดอกไม้
นี่สีแบบ
โอ้
มันจะสวยมันจะ
ทาหรือยัง
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าจังน้อยน่ะน
ร่มรื่น
ได้ลิปมาแล้วทาหรือ
ะ
คือสีจืดชืด
ยัง
เอา ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับสีแบบนี้ละ
เอา ไม่ได้เอาอุทัยทิพย์หยอดใส่อะ
โอเคโอเค
ใช่ น้องแม่น้องแม่ใช่ใช่เขาบอกว่าเอาไทยที่มันจะแดง
เมื่อก่อนก็เห็นมีแต่อุทัยทิพย์
อ้าวคุณ
ติดทนนาน
ใช่
สาวจันมาแล้วสาวจันมาแล้วสาวจันกังกุกมาแล้ว
อุทัยทิพย์นี่แก้ร้อนในด้วยนะ
แล้วสิบ่ให้ฮะบอกสาวจันกังกุกมา
ใช่ แล้วปากไม่นั่นด้วย
อ้าวพี่เสือ
จันหอม
หยัง
ถ้าไม่ใช้ก็ให้ผม
ให้หยังเอาให้ข่อยก็ได้เด้อคันว่าอยากได้นะ
ยกแล้วก็มาดูเลยเสือก็
อ้าวทิ้งหมดแล้ววันนี้
โอ้เท่กัน
โอ้โห FC นะนี่
เท่ FC หัวแตกหมดแล้ว
FC จ๋ามาอยู่
ตอนแรก
ช่องแม่ดาเด้อ
แบตตก ตอนนี้กล้องตก
คายุมันอ่อนมันบ่แตกเนาะ
โอ้ย
ขนาดใช้ขาใหญ่นั่นน่ะ ดูของขาไม่ได้เนี่ยน้อยๆนะ
พังอีกต่างหาก
อุ้ยทนทานแข็งแรงนะ
แข็งแรงทนทาน
กลางคืนก็ลงคลิปจนสอดแจ้ง
โอ้ยรับค่าโทรศัพท์
แม่ดาน่ะรับข้ามือแม่เบิ้งแล้วเมื่อคืนนี่เพราะว่าแม่ไม่นอนกับแม่ดาได้เมื่อคืนนี้
ก็ อาจจะมีหัวโนหัวขมำนะฮะ
แม่นอนตรงไหนครับแม่
นอนห้องแม่ดาพ่อนอนรถ
ก็ลงตามนั้นเลยนะไม่ได้ตัดนะจังหวะที่ FC เห็นกำลัง
นู่นนะคะพ่อก็
นี่ครับองค์ปู่บริเวณลานนะครับมุมนี้นะครับ
โอ้ย
จะยกกล้องขยับนะฮะปรากฏว่าเอ้า
ลมละมาแล้วนะคะ <laughs> สาวจันมาแล้วค่ะ FC สาวจันหอมเลย
ขาตั้งกล้องไม่ ต่ำเอ้ย
สาวเหนือบอก
สาวเหนือมานะคะส่วนทางนู้นก็จะเป็นน้องแพรวนะคะ FC ก็ทำงานนะคะก็พ่นสีตามเดิมนะคะ นี่องค์ปู่ก็คืบหน้าไปได้เยอะแล้วนะคะ ค่ะ ผู้ใหญ่แข็งก็รดน้ำค่ะ นี่ค่ะทางนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูสิคะ FC เมฆของเรานะคะก้อนเมฆสวยแล้วสีขาวนะคะ ก็จะสวยไปเรื่อยๆนะคะเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะปลูกนะคะตามทำสวนนะคะตอนนี้พ่อก็ให้น้ำนะคะนี่ รดน้ำก็จะให้เปียกๆเลยค่ะนะคะตื่นขึ้นมาจะได้ สวยๆงามๆค่ะยังไม่ได้กลับค่ะนะคะรอก่อนเดี๋ยวเคลียร์ ต้นไม้ก่อน
ไอเราจะส่งให้ไม่ด่าไปนู่น
โอ้แม่ดาก็มาทางนี้แล้วนะคะนี่นะคะ FC ร่วมด้วยช่วยกันค่ะทั้งปลูกทั้งขุดทั้งรดนะคะก็จะได้สำเร็จเร็วๆนะคะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ